3 จอมเตะไทย กมลชนก พัชรกัญจน์ ณภัทร ฟอร์มแจ่มคว้าทองเทควันโดสแปนิช 3 จอมเตะทีมชาติไทยทำผลงานเยี่ยมในต่างแดนล่าสุดช่วยกันคว้าแชมป์เทควันโดสแปนิชโอเพ่น 2024 ที่ประเทศสเปนมาครองโดย อิม พัชรกันภูลเกิดคว้าทองรุ่น 46 กิโลกรัมหญิงส่วน กีตาร์ กมลชนกศรีเคนซิลชัยรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงและบอล ณภัทรศรีติมงคลผงาดทองรุ่น 63 กิโลกรัมชาย การแข่งขันเทควันโดรายการสแปนิชโอเพ่น 2024 ที่เมืองลานูเซียประเทศสเปนซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยส่งนักเทควันโดทีมชาติไทยชายและหญิงรวม 7 คนไปร่วมชิงชัยผลปรากฏว่าจอมเตะไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้ามาได้ 3 เหรียญทองจาก อิม พัชรการภูลเกิดรุ่น 46 กิโลกรัมหญิง กีตาร์ กมลชนกศรีเข้นรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง และบอล ณภัทรศรีติมงคลรุ่น 63 กิโลกรัมชายนอกจากนี้ทีมไทยยังได้รับถ้วยคะแนนรวมรุ่นประชาชนอันดับที่ 3 และถ้วยคะแนนรวมทีมหญิงอันดับที่ 3ทั้งนี้ในรุ่น 46 กิโลกรัมหญิง อิม พัชรการภูลเกิดรอบรองชนะเลิศชนะริฟกาบาเยสจากอิสราเอล 2-1 ยก 11-13 22-6 22-4 และรอบชิงชนะเลิศหญิงซวนฮุงจากไต้หวัน 2-1 ยก 13-2 11-11 12-9 ส่วนรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง กีตาร์ กมลชนกศรีเคนรอบรองชนะเลิศชนะเมซาเน่กำกัดอมพูจากฝรั่งเศส 2-0 ยก 10-2 9-3 และรอบชิงชนะเลิศชนะจูเลียตลาฮูจากออสเตรเลีย 2-0 ยก 4-2 13-6 ด้านรุ่น 63 กิโลกรัมชาย บอล ณภัทรศรีติมงคลรอบรองชนะเลิศชนะหลุยโทมัสจากสเปน 2-0 ยก 5-4 6-3 และรอบชิงชนะเลิศชนะเอเดรียนมาดูอิโนจากสเปน 2-0 ยก 6-1 4-2